สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูแจ้นะคะทุกๆวันพุธนะคะ วันนี้ครูแจ้นะคะมีเพลงนะคะ สนุกสนุกนะคะ ชื่อเพลง A B C Song ค่ะ เคยได้ยินไหมคะ ที่ร้องว่า A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z Boy and girl come sing with me Come and sing your A B C ร้องตามได้ไหมคะเด็ก เดี๋ยวจะมีท่าประกอบด้วยนะคะ มีทั้งหมดสี่ท่าค่ะ หลักๆเลยนะคะ ท่าหลักๆเลยนะคะ ก็มีหัว ไหล่ เอว ตบ หัว ไหล่ เอว ตบ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาร้องไปด้วยแล้วก็ทำท่าทางไปด้วยเลยนะคะ เริ่มเลยค่ะ one two three A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z Boy and girl come sing with me Come and sing your A B C เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวมาใส่ดนตรีประกอบนะคะ เพื่อที่เด็กจะได้ทำท่าประกอบแบบว่าให้สนุกสนุกกว่านี้นะคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปกันเลยค่ะ
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U N V W X Y and Z. Boys and girls, come sing with me. Come and sing your A B C.
เป็นยังไงบ้างคะเด็กพอทำได้ไหมคะ เด็กๆไปฝึกบ่อยๆนะคะ ฝึกบ่อยๆรับรองเก่งแน่นอนค่ะ ถ้าเด็กร้องเพลงนี้ได้ เด็กๆก็จะสามารถท่อง A ถึง Z ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะครูแจ้ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าครูแจ้จะมีเพลงสนุกๆอะไรมาฝากเด็กๆอีกนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าดูคลิปครูแจ้แล้วนะคะทำได้ทำทำตามได้ร้องได้เต้นเก่งนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมส่งภาพนะคะ มาให้คุณครูดูบ้างนะคะสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ